พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของเรานี้ ตามความอบรมที่ได้รับมาก็ดี ตามความศรัทธาเชื่อถือส่วนตัวข้าพเจ้าก็ดี เห็นเป็นศาสนาที่ดีศาสนาหนึ่ง มีคำสั่งสอนให้คนประพฤติตนเป็นคนดี ทั้งเพียบพร้อมด้วยบรรดาสัจธรรม อันชอบด้วยเหตุผลน่าเลื่อมใสยิ่งนัก ข้าพเจ้าเคยคิดอยู่ว่า ถ้าโอกาสอำนวยก็น่าจะได้อุปสมบทในพระศาสนา ตามพระราชประเพณีสักเวลาหนึ่ง ซึ่งจะเป็นทางสนองพระเดชพระคุณ พระราชบูรพการี ตามคตินิยมอีกโสดหนึ่งด้วย พระราชทานแก่ประชาราษฎร์ในการเสด็จออกสีหบัญชร ณ พระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาท
คนไทยบอกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เรียกร้องขอให้บัญญัติพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ ทำไมจะไม่บัญญัติล่ะ
เชิญบอล
ก็ในเมื่อเป็นเสียงส่วนใหญ่อย่างนี้นี่เองนะครับและบางคนก็บอกว่าศาสนาพุทธนั้น
อืม
ท่านลองดูสิครับว่าไม่เห็นมีการจะไปที่ต้องเอ่อไปดูดูในสีธงกันแล้วกันเราก็พูดง่ายๆว่าอืมทำไมถึงสีธงถึงต้องมีสีธงชาติมีสีขาวก็สีขาวนั้นบ่งบอกอะไรล่ะบางท่านอาจจะไปบิดเบือนว่าเป็นอันอื่นก็ว่าไป
เชิญบอล อืม เชิญบอลเชิญบอล
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่สีสีขาวตรงนั้นนะครับไปดูรัชกาลรัชกาลที่หกท่านทรงประพันธ์ไว้สิครับ
เชิญบอล
ท่านหมายถึงอะไร
อืม
ท่านหมายถึงพระพุทธศาสนานั้นในเมื่อสัญลักษณ์ยิ่งใหญ่อยู่ในธงชาติแท้ๆและพระบาทเจ้าอยู่หัวก็ทรงได้ได้อธิบายไว้ชัดเจนว่าหมายถึงพระรัตนตรัยก็คือ พระพุทธศาสนานั่นเอง
เชิญบอล
นะครับสิ่งที่ผมได้กล่าวนำมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกว่ามันถึงเวลาแล้วครับ
อืม
ยกร่างของการที่จะยกแรกของการที่จะเริ่มแก้รัฐธรรมนูญกันใหม่
เชิญบอล
กำลังจะเกิดขึ้น
อืม
สสรทั้งหลายกำลังจะเกิดขึ้น
เชิญบอล
ผมไม่แน่ใจว่าสสรนั้นท่านพร้อมหรือยัง
อืม
นะครับถ้าเผื่อท่านจะเข้าไปก็อยากจะเห็นการคัดเลือกบุคคลที่เข้าไปต่อสู้ในบางเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการบัญญัติพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ
เชิญบอล
ผมคิดว่ามันถึงเวลาครับ
เชิญบอล
บางคนก็บอกยังไม่เป็นไรรอไปก่อนถ้าเบื่อรอไปก่อนและรอไปก่อนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าชาติหน้าหรือชาติไหนที่จะมีโอกาสได้บัญญัติพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ
อืม
อย่าคิดว่าการบัญญัติแล้วจะเป็นภัยหรือเป็นปัญหากับศาสนาอื่น
เชิญบอล
อย่าคิดว่าการบัญญัตินั้นจะเป็นการเอารัดเอาเปรียบศาสนาอื่นหรืออย่าคิดว่าการบัญญัติแล้วจะก่อให้เกิดปัญหาที่ตามมาในทางสังคมสิ่งเหล่านี้ท่านคิดเอาเองท่านประมาณเอาเองและท่านกลายเป็นคนที่เกรงใจในสิ่งที่ไม่ควรจะทำนั่นก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการเมืองทั้งหลาย ว่าถึงเวลาแล้วนะครับถ้าว่าจะยกร่างยกร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่อย่าลืมครับว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติแต่จะบัญญัติที่ไหนอย่างไรนั้นขอให้พิจารณาให้รอบคอบ
เชิญบอล อืม
อย่างสมมติผมยกตัวอย่าง ประเทศไทยมีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ถูกต้อง
บัญญัติไว้ในในมาตราหนึ่งว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้นั่นแน่นอนคือสถาบันชาติ
ชาติ
สถาบันที่สองนะครับประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
เชิญบอล
พร้อมกันนั้นมีหมวดพระมหากษัตริย์กำกับอีกหนึ่งหมวดนั่นคือมีสถาบันพระมหากษัตริย์
เชิญบอล
แต่สถาบันพุทธศาสนาที่เป็นศาสนาประจำชาติหายไปไหน
ไม่มี
ไม่มีเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับท่านท่านผู้ประหลัดครับ
อืม เชิญบอล
เราจะเติมในมาตราสองได้ไหมมาตราสองบอกว่าประเทศไทยมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเราก็จะเห็นว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เคียงคู่กันในในมาตราหนึ่งมาตราสองและมาตราสาม
เชิญบอล เชิญบอล
ก็ทำให้ให้ประเทศชาติสมบูรณ์
เชิญบอล
คือเราพูดกันเสมอว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่ไม่บัญญัติในรัฐธรรมนูญ
เชิญบอล
นะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องกระทำละแต่ในมาตราอื่นๆนั้นอาจจะมีสามารถจะบัญญัติได้เช่นในมาตราเจ็ดสิบเก้า
เชิญบอล
นะครับก็สามารถจะบัญญัติหรือเพิ่มเติมไปได้เพียงสองสามประโยคเท่านั้นเองอ่ะเช่นบอกว่าพระพุทธศาสนา
เชิญบอล
อยู่สืบต่อในประเทศไทยมาช้านานแล้วก็บอกว่าและเป็นศาสนาประจำชาติก็ได้
เชิญบอล
สิ่งเหล่านี้สามารถกระทำได้ทั้งสิ้นนะผมถึงบอกว่าประเด็นที่เราจะนำเสนอในเรื่องนี้นั้นมันเป็นผลผูกพันกับกฎหมายอื่นๆด้วยซึ่งเราเรียกร้องอยู่เหมือนกันครับ
เชิญบอล
กฎหมายอื่นอย่างเช่นหน้าเปลืองมีรัฐธรรมนูญมากฎหมายที่จะผลักดันให้ออกมาเร็วขึ้นมันก็น่าจะได้ นะครับท่านพระครูประหลัดคงเฉยนะครับเราค้างอยู่กฎหมายอะไรพระราชบัญญัติธนาคารพุทธศาสนา
อันเนี้ยสำคัญ
ยังไม่ออกเลยแล้วก็ยังไม่จะออกหัวออกก็ยังไงก็มีคนคัดค้านแต่ขณะเดียวกันธนาคารอิสลามไปเร็ว
ยังอีก เชิญบอล ไปได้
ไปแล้วเป็นสิบ